ตูดตูดตูด
ฮัลโหลหัวหอมทำอะไรอยู่พี่บอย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 
พี่พอไปแซงคิวเขาอะเขากำลังต่อแถวหรือเปล่าวะเฮ้ย มาเด็กๆพร้อมไปหรือยังบอลลูนจะขึ้นแล้วนะ
พ่อตกเครื่องบินพ่อโดนจับไป
โอ้โหนี่มันยาน UFO นี่นะไปยังไม่เฟียดพร้อมไปหรือยัง เฮ้ยอะไรอะ มือเขาผอมๆขาผอมๆอ่ะนี่มันเอเลี่ยนนี่นะ
RS DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ
โลฟี่ โลฟี่
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ฟี่ครับ
ฮะลูฟี่หรอทำไมลูฟี่มี3คนนะครับไหนเฟียสก็เป็นลูฟี่เหมือนกันหรอ
มันก็ที่ปลาครับ
โอ้โหนี่โจรสลัดอยากจับปลาใช่เปล่า <laughs> อุ้ยพี่พอสเป็นอะไรอะครับทำไมไปโดนขังอยู่ในนั้นน่ะเฮ้ย
ได้ด้วย ไม่
เอ้าเปิดประตูได้เปล่าวะพี่โฟล์คเปิดประตูให้น้องหน่อย เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเอางี้ลองให้เฟียสมาเปิดดีกว่าเฟียสลองเปิดให้น้องหน่อย เปิดให้พอดิเอ้าอุ้ยแสดงว่าเฟียสมีพลังพิเศษแน่ๆเลย
มาดูเติมน้ำมัน
<laughs> โอ้ พี่เฟียสมาม่าเจออะไรเนี่ยนี่มันสถานีน้ำมันเพื่อนๆไหนไหนเติมน้ำมันก่อนดิพอเติมน้ำมันหน่อย เติมน้ำมันเติมน้ำมันนี่ ไป เอาพี่พอสไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ถังน้ำมัน เดี๋ยวเราจะต้องมีรถมาขับกันนะครับเราถึงจะเติมน้ำมันได้นะเด็กๆข้ามถนนมาข้างในกันเลยนะครับเราจะมาดูอะไรนะ ข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้โหเข้ามาเจออะไรเนี่ยพลทหารอังกฤษครับ
อะไรอ่ะ
นี่ดูเขาต้อนรับพวกเราครับ
มา อะไร
พี่พอสเดี๋ยวเราโทรศัพท์ไปหาใครดีกันครับ
ฮะไม่ยัง
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่เราจะต้องโทรไปหาอาม่าไหม พี่โฟกกดเบอร์ม่าหน่อย
ใช่
ตูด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 อ่ะฮัลโหล อ่ะคุยกับม่าหน่อย ฮะคุยภาษาอะไรอ่ะ
อาม่าอาม่าเจ๊เจ๊อาม่า จะเดินตุ้งตุ้งตุ้งฮัลโหลอาม่าขอสายหัวหอมหน่อย
ฮะหัวหอมพูดได้เหรอ
ฮัลโหลหัวหอมทำอะไรอยู่วันนี้พี่โฟจะกลับบ้านแล้วนะแล้วเจอกันที่บ้านนะบาย
เอาหัวหอมว่าไงบ้างพี่โฟก
หัวหอมบอกว่าคิดถึงมาก
ฮะคิดถึงพวกเราเหรอพวกเราไปเที่ยวนานไปใช่เปล่า
ใช่
<laughs>
สวัสดี
มาเด็กๆตอนนี้หมาม่าเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้านะครับเหมือนเป็นยาน UFO เลยครับพี่โฟกนั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาโดนจับไป
โอ้โหนี่มันยาน UFO นี่นะโอ้โหลำใหญ่มากเลยเพื่อนๆแถวนี้น่าจะมีเอเลี่ยนแน่ๆเลยพี่โฟกข้างในมีเอเลี่ยนหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยยังไม่มีเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนหายไปไหนนะแล้วพอหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย
เครื่องบินเล่น
โอ้ยพี่พอสขึ้นเครื่องบินเอเลี่ยนไปดาวอังคารเลยเหรอ ว้าวไปกันทุกคนเลยเหรอเนี่ยไปแล้วนะ
ว่าตกเครื่องบิน
เฮ้ย พอสเฟียสตกเครื่องบินแล้วอ่ะโอ้ยไปแล้วไปแล้วเฮียโฟกก็ลงเครื่องบินแล้ว นี่ทางลัดเหรอครับใช่เหรอ โอ้ มาม่าเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ครับนี่มันดอกทิวลิปยักษ์นี่นา พี่พอครับเราไปเก็บดอกทิวลิปยักษ์ไหม เฮ้ยมันน่าจะเก็บไม่ได้นะดูดิมันใหญ่มากเลยพอน่าจะอุ้มไม่ไหวหรอก
เก็บได้เก็บได้อยู่
ไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอกเราตัวนิด
ได้
เราตัวเล็กนิดเดียวไม่น่าจะไหวหรอกมั้งเราจะต้องข้ามไปฝั่งนั้นพี่พรซึ่งมันข้ามยากมากเลยอะใครมีพลังยางยืดอะ
พี่โฟ
หมัดยางยืดหรอพี่โฟลองใช้พลังหมัดยางยืดนะครับ เฮินไปเบ้า เอา ได้เบ้าอะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นยืดเลยอะแขนพี่โฟเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เป็นไงพี่โฟกพลังหมัดยางยืดของเราใช้ไม่ได้ผลเลยเหรอโอ้ยใส่หมวกลูฟี่มาแต่ใช้พลังลูฟี่ไม่ได้อะ นี่ไงนี่ไงพวกเรา เราเจอแล้วดอกทิวลิปวิเศษ โห นี่เป็นดอกเล็กนะพี่พอพี่เฟียนน่าจะเอาไปได้นะอันเนี้ย
ไม่ได้หรอก
เอ้าไม่ได้อีกเหรอมันก็ยังหนักอยู่นะโอ้ยน่าเสียดายจังเลย นี่เด็กๆมาดูฝั่งนี้ถังขยะมีหลายสีมากเลยครับ
เอาเกลือมา
โอ้ถังขยะมีหลายสีสีแดงเป็นขยะอันตรายนะพี่พอสอย่าเข้าไปใกล้นะมันเหม็นนะเปล่าเนี่ยอันนี้สีฟ้าคือขยะทั่วไป ส่วนสีเขียวก็คือขยะเปียกนะแล้วนี่คือขยะอะไรพี่โฟสสีเหลือง
ขยะ ไป
ขยะรีไซเคิลนะครับโอ้โหพี่พอสขึ้นไปไหนอะพี่พอสเมื่อกี้ขึ้นไปทำไมอะข้างบนมีอะไรหรอไปดูวิวอะครับสวยเปล่าอะวิวอะเดี๋ยวมาลองขึ้นไปดูดิ ไหนดูสิเอ้าพี่โฟกมาดูวิวตรงนี้หรอ นี่มันเหมือนเรือโจรสลัดหรือเปล่านะ โอ้โหวิวสวยมากเลยนะนี่เพื่อนๆเห็นเปล่ามีภูเขามีสวนน้ำแล้วก็มีบ้านพักตากอากาศเพียบเลยครับพี่โฟกสวยจังเลยอะ ว้าว เด็กๆมาดูฝั่งนี้ดิเราเจอตัวกระต่ายน้อยน่ารักแล้วก็มีบอลลูนยักษ์ด้วยครับมาเด็กๆขึ้นมานั่งบอลลูนกันดีกว่าที่นั่งมีหลายสีมากมีสีเหลือง
สีขาวสีเหลือง
มีสีม่วงด้วยแล้วก็มีสีส้มแล้วก็มีสีเขียว
เขาเลือก
พอเลือกสีเหลืองเฮียโฟกสีเขียวนะแล้วเฟียล่ะ
ได้แล้ว
เอาสีส้มนะมาเด็กๆพร้อมไปหรือยังบอลลูนจะขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะ ตูมบูม
มามี่เหยียบ
ฮะพี่พอสกับพี่เฟียสเจอตัวอะไรเหรอครับเฮ้ยอะไรอ่ะ มือเขาผอมๆขาผอมๆอ่ะเฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนนี่นา เฮ้ยหัวโตๆพี่เฟียสเมื่อกี้เราเห็นยานอวกาศใช่ไหมเอเลี่ยนมาซ่อนตัวอยู่ในคาเฟ่นี่เองครับโอ้ยสงสัยเอเลี่ยนเขาอยากกินเค้กหรือเปล่านะ
ใช่ จะกินเค้ก
เดี๋ยวเราสั่งเค้กมาให้พี่เอเลี่ยนกันด้วยนะ
กินมันกับ
มาเด็กๆตอนนี้มาม่าสั่งองุ่นเคียวโฮมากินนะเพื่อนๆ นี่ตอนนี้เราก็แกะถุงแล้วเรียบร้อยนะคะขอมาจิ้มฟันหน่อย จิ้มจิ้มจิ้มไปเลยเหรออุ้ย
เฮ้ย เชี่ย
จิ้มไว้ <laughs> จูว้าวลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว
ทำไมน้ำไม่ออกอ้าว
นี่อ่ะกินได้เลยนะครับ อ่ะพี่เฟียสชิมอยู่นะครับมันเป็นรสชาติแบบไหนอ่ะบอกมาด้วยนะ ปึ๊บ อร่อยเปล่า
กิ
เหมือนปีโป้ไหมอ่ะ
นน้ำ บุบ
นี่ไงพี่เฟียสมาม่าเจออีกแล้วเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะออกสีเขียวๆนะครับโอ้ยดูดิ
ต้นมะพร้าว
ฮะ
ต้นมะพร้าว
เขากำลังจะปีนต้นมะพร้าวเหรอโอ้ยเอเลี่ยนทำไมไม่กลับยานนะครับ
เขาจะกิน
ฮะ
เขาจะกิน
เขาอยากกินมะพร้าวใช่ไหม
ใช่เขาอยากกินมะพร้าวของเรา
พี่เฟียสนั่นรถอะไรอะครับ
โอ๊ต
อ๋อนี่คือรถบัสนะครับเราจะไปเที่ยวอังกฤษกันว้าว อ๋อเฟียสจะขับรถเองเลยเหรอโอเคได้ไปพอดขึ้นเลยแล้วซื้อตั๋วยังอะจ่ายค่าตั๋วก่อนนะจ่ายค่าตั๋วก่อนพี่โฟกจ่ายค่าตั๋วก่อนจี โอ้ยอะไรเนี่ยสองคนนี้ไม่จ่ายค่าตั๋วเลย ไปยังพี่เฟียสพร้อมไปหรือยัง วู้ มาเร็วๆมาฝั่งนี้กันเร็ว เด็กๆดูใครอ่ะพี่พอสไปแซงคิวเขาอ่ะเขากำลังต่อแถวหรือเปล่าวะเฮ้ยเอ้า พี่พอสนิ่งเหมือนเขาเลยอ่ะโอ้โห เขากำลังต่อแถวทำอะไรกันนะครับนี่ดูท่าเดียวกันเลย <laughs> ท่าเดียวกันเลยเพื่อนๆโอ้ พอสเดินมาระวังนะมีดอกไม้กินคนอยู่ตรงนี้นะครับดอกไม้ดอกใหญ่เลยพี่เฟียส ค่อยๆค่อยๆแอบเดินมาเบาๆเดินแอบเดินเบาๆ เอ้ยว้ายน่ากลัวพี่เฟียสว้าย ตกไปแล้วพี่เฟียสอ่ะ มาเข้ามาเข้ามา นี่โอ้โหเฟียสนิ่งแล้วเฟียสนิ่งแล้ว โอ้
ไป
นี่น่าจะเป็นตู้ไปรษณีย์ใช่เปล่าโอ้โหเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะ รอยเท้าเหรอพี่พอสเฮ้ยรอยเท้าใครอะทำไมมาอยู่ตรงนี้รอยเท้าสีขาวๆอะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นรอยเท้าของเอเลี่ยนตัวเมื่อกี้เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหพี่เฟียสนี่มันรถอะไรอะโอ้โหรถดับเพลิงครับรุ่นนี้เป็นรถดับเพลิงคันจิ๋วนะครับนี่โอ้โหฉีดน้ำข้างหลังรถได้เลยเหรออุ้ยไก่ตัวนั้นเขาร้อนมากเลยอะฉีดน้ำใส่เขาเลยเป้า ฉีดใส่เลยวู้ พี่พอสครับทำไมรถคันนี้มันไม่ไปอ่ะเดี๋ยวดูมิเตอร์ตรงนี้สิหรือว่าน้ำมันหมด พี่พอสครับพวกเราจะต้องไปสถานีน้ำมันกันนี่มาม่าเห็นสถานีน้ำมันอยู่ตรงนู้นพวกเราไปเติมน้ำมันรถกันเถอะนี่ไงพี่พอสปั๊มน้ำมันครับมีน้ำมันอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือปั๊มน้ำมันโบราณหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอันนี้มันล็อกอะสงสัยปั๊มน้ำมันอันนี้มันปิดนะครับ ตอนนี้รถขับได้ยังพี่เฟียส
แล้วกดตรงสีฟ้า
อ๋อกดตัวสีฟ้าก็ไปเลยใช่ไหมเหยียบดึงไหมอะ ไปเด็กๆไปทำงานกันต่อแล้วนะ บ๊ายบาย